เรียน SmartBrain เราเรียน SmartBrain SmartBrain SmartBrain
มองโจทย์เพิ่มหนึ่ง
มองข้างล่างพอไหม
มองข้างล่างพอไหม
พอ
พอ
ใช้นิ้วอ้วนปัดขึ้น
ใช้นิ้วอ้วนปัดขึ้น
แตะไว้นะลูก นิ้วค้างไว้ได้หนึ่ง
นิ้วค้างไว้ได้หนึ่ง
มองโจทย์ตัวต่อไปเพิ่มหนึ่ง
มองโจทย์ตัวต่อไปเพิ่มหนึ่ง3 เมตรพอไหมพอเริ่มเข้าพร้อมกัน นิ้วค้างไว้ได้8มองโจทย์ไปเพิ่ม8มองล่างพอไหม
มองข้างบน1 เมตร
มองบน1 เมตรมองล่าง3 เมตรพอไหมไม่พอมองไปข้างซ้ายพอ
เพื่อน
เพื่อนของ8คือ2 หัก2ออกแล้วอย่าลืมใส่10
หัก เก่งมากค่ะ นิ้วค้าง
นิ้วค้างไว้ได้1 6มองโจทย์ไปลด4มองข้างล่างพอไหมไม่พอ มองไปข้างซ้ายพอ
ข้างบนพอ
ข้างบนพอหุ้นส่วนของ4คือ1ปัด5และ1ขึ้นพร้อมกันนิ้วค้างไว้ได้1 2มองโจทย์ออกไปไม่มีใช้0ตอบ1 2
โอเค